You have been onslaught. Shut down. Legendary. Legendary.
罪深き手に刀を握る資格などない。
มาผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของ Ryoma ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเคาน์เตอร์ได้หรือเปล่าแต่ Ryoma มันชอบตัวบางอยู่แล้วและ patch นี้เจมเจอทางด้านของ เขาเรียกว่าอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย
すべての傷を癒すことは
ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวมันก็น่าจะออกไปได้อะเคเสียวฟิก ก็คือทางด้านของเอเลนดอร์บ่อยมากเจมก็เลยลองเอา Ryoma มาดูคือแต่ก่อน Ryoma สาย damage คือมันแทง carry พวก2 carry ไม่ได้เล่นเลยและ แบบเกมเนี้ยมันเจอตัวบางค่อนข้างที่จะเยอะ แพนด้า2 carry แล้วก็ mage ตรงกลางที่เป็นอิลูเมีย
彼らは不思議に思うだろ
โอ้ยอิลูเมียแรงจังอะ
う。
ก็จะเล่นเป็น
なぜ私の刀に別の人間 の名が刻まれているのか。
damage ล้วนเลยนะผม rune ที่ใช้เป็น Rage Spirit Dragon นะ หรือว่า Rage Assassinate Dragon ก็ได้ผม ส่วนพลังแฝงจะเป็น5แรงนะ
Dodging is futile.
3แดง2เหลือง อันแรกก็ ถ้าฆ่าหรือช่วยเหลือจะได้เลือดกับ mana คืน อันที่2เป็นเพิ่ม damage ครับผม อันที่3เป็น curse เป็นทีเด็ดเลยก็คือถ้าเรายิ่งมี
をもって攻める。
พลัง ยิ่งเรามีพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงเท่านั้น
石をも貫くこと雷のごとし。
สำหรับ curse นะครับผม เฮ้ยใจเย็นข้างบนส่วนพลังแฝงรองก็อย่างที่บอกใช้ไปหลายๆตัวดีมากๆเลย2เหลือง สร้างความเสียเพิ่มขึ้นแล้วได้รับความเสียเพิ่มขึ้นครับผม อีกอันนึงก็เป็นเจาะเกาะดีจ้า เรียบร้อยอันนี้เจมก็จะขึ้นเป็นโซลิเวอร์ชิ้นแรกนะ ทำไมถึงขึ้นเป็นโซลิเวอร์ชิ้นแรกเพราะว่าได้ลด cooldown เพราะ Ryoma เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องใช้ cooldown
Been defeated.
เฮ้ยมันเอามังกรอยู่เฮ้ยเดี๋ยวรอลาแทงพนิษเรียบร้อยอ้าวแล้วมึงทิ้งเงาไว้ มึงทิ้งเงาไว้ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีไม่มีเลส โอ้โหอิลูเมีย
Deadly
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไร แต่เจมองว่าระยะมันถูกปรับค่อนข้างที่จะน้อยไกลตอนนี้ก็เป็นฮีโร่ rank F เจอฮีโร่ rank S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  บวกก็คือ แต่เจมว่าถ้าเจมเกิดอะเจมแทงปาดแล้วแทงอะแล้ว skill หนึ่งทีเดียวน่าจะตายเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูไปว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ต้อง late game หน่อย ให้ทุกคนเป็นป้าเวลาแบบตี creep ทีแรกอะเลือดแบบชอบไปลดอะมันเกิดที่อะไรอะ
我競争の奥義を極めたり。
คือ skill 2กับ ulti มันอะค่อนข้างที่จะสั้นมากนะแต่ก่อนคือแทงครึ่งหน้าจออะ คือถ้าใครไม่รู้อะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆโอ้โหปวดหัวเลยจะร้องไห้เฮ้ย Ryoma ไม่ใช่ไอซีเนียลอ้าวกินฟรีกินฟรีเรียบร้อย กินฟรีกรุบกรุบกินฟรีกรุบกรุบ ไอ้นั่นเก็บ stack อันนี้เราก็รอ mage เอ้ย
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
สวย ถ้าให้เจมแนะนำนะผมมาถึง up 1ก่อนจะฟาร์มไวกว่า cooldown ไว cooldown น้อยกว่าแล้วก็แรงกว่าคือ skill แรกอ่ะมันแรงกว่า skill 1นะผมถ้าโดดโดน2ทียังไงก็แรงกว่า skill แทง แนะนำมาถึงให้ up 1 3ก่อนเลยเพื่อที่เอามาฟาร์มนะ เอลสูเย่โดนสวยเอลสูแม่นจัดอันนี้ก็เป็นคอนต้นนะผมประมาณ10กว่าดาวนะ กดมากับน้อง2คนกดมากับเอลสุเฮ้ยจังหวะนี้แล้วกูแทงแล้วกูปาดแล้วกูแทงแล้วกูติสวย
刻まれている。
อันนี้กดมาเอลสูนะผมกด2เจมได้ sup ประมาณ3เกมโอ้โหปวดใจและทีมเล่นกันแบบไม่เอาทรงเลย คือเจมเจอตาหนึ่งเจออาญาคู่กับ carry คือไม่ไปไหนเลยนะแล้วก็ offlane เป็นมูลาด ซึ่งสกอร์รวมเหมือนตาเทลที่เจอ
生まれた以上、
20ตัวมีส่วนร่วม3แพ้นะผมตานั้น แล้วเจมเล่นลิปโป้อุตส่าห์เจออะไรเตอร์เจอม้าอุตส่าห์มายืนให้แต่ไอทางด้านของอาญาไปสิง carry เรียบร้อย กูก็ไม่มีค่าเลยโดน อะไรเตอร์จับปกติถ้าโดนอะไรเตอร์จับแล้วทางด้านของอาญามันขี่หัวมันเตี่ย มันก็จะกลายเป็นกบถูกปะ โอ้แต่นี้เศร้าเศร้าจุยเลยอะเศร้าจุยจัดเอ้ยเดี๋ยวช่วงล่างหน่อยเฮ้ยพี่มาแล้วเนาะน้องชายน้องชายพี่ เรียบร้อย เฮ้ย มึงกลับไปสวย เฮ้ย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 กูมาอยู่น้องชาย เฮ้ยอ้าวซีเนียลโดนถ้าอย่างนี้เปลี่ยนเป้าหมายทุกคน เป้าหมายชัดเจน แล้วกูมา รอเดี๋ยวรอครับผมที่เพื่อนมันโดดกลับไม่โดดโอเคถ้าไม่โดดก็คือตายละ เรียบร้อยอ้าวอิลูเมียอุ้ยโดดไม่โดนมันปัดเจม พนิษตีตีตี แทง แล้วมึงไปไหนอุ้ยเชี่ยโดดไม่ข้ามคือไม่งั้นได้คิวนะเมื่อกี้ไอโทนนะเจมว่าน่าจะได้คิวอีกคือถ้าเจมโดดข้ามคือทีหนึ่งจะได้โดดทีหนึ่งอะโดดไป ulti หรือว่าโดดไปแล้วก็รอแทงมามันจะนิดเดียวเอง แทง ulti แล้วแทงมันจะวนกลับมาแทงได้อีกทีหนึ่งคือ ulti เราถ้าโดนอ่ะ1ทีจะลด skill 2 1วินะ แล้วมันแทงประมาณ4ทีป่ะ นั่นแหละมันก็ลด skill 2 4วิคือมันจะแทงได้เบิ้ลนะถ้าเราแทงครบอ่ะถ้าเราแทง ulti โดนครบอ่ะ
なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
เศร้าเลยเนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวแทงดูเนี่ย 1 2 3 4 4ทีลดไปประมาณ 4-5 วิประมาณนั้นนะผม บวกกับที่เรามีทางด้านของ โซลิเวอร์อีก เห็นป่ะอันเนี้ยอ่ะโดดมัน2มันประมาณ 2,500 อันนี้โดดเวล3 2,500อันนี้เดี๋ยวดูแทงเต็มนะ แทงเต็ม 2,300 แล้วคิดดูดิโดดเวล3 2,500คือมันแรงกว่าเยอะนะผมมันแรงกว่าเยอะมาก
武士と生まれた以上、美天下の特権破れるものか。
คือถ้าคิดว่าเราแบบเก่งอะ เราอัพ2เราอัพ1นำได้นะคือมันแรงกว่าโคตรโคตรเลยแรงกว่า skill 2โคตรโคตรแต่ skill 2มันแทงได้2ทีเข้าใจอยู่อุ้ย โอ้โหโดด โอ้ยโดดไม่ได้นะโดดยากครับผมตอนเมื่อกี้คือต้องโดดข้ามป้อม
Tower.
แล้วก็โดดไปแทงอีกที ตอนนี้เราก็ไม่ต้องรีบฟาร์มไปเรื่อยๆค่อยๆซอยจุไปเรื่อยๆ
誰であれ触れられたくない過去がある。
An ally has been defeated.
อันนี้เดี๋ยวรอกักครับผมว่าถ้าใครมาเดี๋ยวเราก็จะแทงข้างล่างข้างล่างน่าได้ป้อมฟรีเรากักเอาป้อมฟรีนะจังหวะนี้
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย โอ้โหโดดไม่ข้ามโอ้ยแต่แพนด้าอยู่นะอยู่พุ่มนี้ แล้วกูเจอแล้วกูแทงแล้วกู ulti นี่ไงเพื่อนรอดด้วยไม่ตายแพนด้าได้แขนจัดเอ้ยแล้วข้างบนกูอ่ะเพื่อน
Destroyed. Your team has destroyed a tower.
ทาจิคือทาจิมันสู้เอรันดอร์ยากคือเจมต้องไปช่วยปิดอ่ะ อ้าวเฮ้ยอ้าวข้างบนข้างล่างข้างบนเจไปอยู่ โหโดนเชิงตายห่าแน่ดูทรงโอ้โหมีซีเนียร์ warp ด้วยลืมไปเลยว่าเขามีซีเนียร์ warp เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน นี่มันเจมอาจจะโดนมันจุกแบบไส้แตกอะ รอมาละแทงโอ้โหเฮ้ยเอ้าเฮ้ยมึงกลับมาทำไมอะโอ้โหบีโอฟแทง ไม่ได้คิวได้ไงกูแทงโดนนะเฮ้ย แต่เบรกกูขาดเหรอ เยี่ยงนั้นไปได้เยี่ยงหรือ
破れるものか。罪深き手に
อันนี้เจมก็เอา rune คีมานะก็อย่างที่เจมบอกไปเลยคลิปถ้าแบบแจ็คพอต
刀を握る資格などない。
late game คีทีเดียวคือจบ
我
ulti 4 ทีนะผม
極めたり。
ก็จะได้ skill 2กลับมาแทงอีกที โอเคตอนนี้เราก็จะแรงแบบแรงโคตร
なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
เฮ้ยอ้าว เฮ้ยเชี่ย แทงโอ้โหปิ่มหลอดไม่
An enemy has been defeated.
ตาย เราพยายามไม่ต้องรีบ
An ally has been defeated.
แสดงตัวนะเพราะเราแทงชุดเดียวตายอะ เอรันดอร์ไปล่างแน่เลย นั่นไงกูว่าแล้ว คือเอรันดอร์ตาเนี้ยมันแยกอย่างเดียวเลยคือเจมต้องมาแบบว่า คือเจมเป็นคนที่โดดข้ามไปปิดป้อมได้เข้าใจปะ โดดแบบข้ามไปแล้วแทงแล้วก็โดดกลับได้คือมันชุดเดียวตายอะ
Your tower has been destroyed.
นี่เดี๋ยวดูเห็นปะเนี่ย
すべての傷を癒すことはできん。
ไม่เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ครับผม คือแบบถ้าใครจะมากันป้อมถ้าเป็นตัวบางอ่ะมันกันไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยรอดมันมารอดมาเอลสุรอดมา เออแกล้งไปชาร์จสู้ไอ้น้องชาย แล้วกูล่ะ มาดิ และกูสู้ โดนเคิร์ตาย มาดิ มาดิ อุ้ยถ้าเอลดอร์วิ่งมาเจมใส่ต่อนะเพราะว่า skill มาครบมันโดนแทงแล้ว ulti ก็ตายแล้ว
An ally has been defeated.
ยังไงช็อตนี้ ไม่น่ามีอะไรเฮ้ยอ้าวซีเนียลมึงใส่ซีเนียลมึงใส่เหรอมึงใส่เหรอกูแรงนะอ้าวแล้วกูโดดหลบอ้าวอีลูเมียฟิกเข้ามามึงฟิกเข้ามาทำไมอ้าวแล้วมึงอะรักเพื่อนอ่ะมึงรักเพื่อนเหรออ่ะได้นะได้หมดอะอ้าวโทนปักโอ้โห เชี่ยอุ้ยปอมบนชิบหายละ
我教頭の奥義を極めたり。
เชียข้างบนต้องไปช่วยเพื่อนหน่อย เพื่อนโดนซอยจุลำลูกกา
Dark Slayer has been summoned.
แล้ว
An ally has been defeated.
โหย แต่เราต้อง skill แม่นๆนะถ้าโดนเชิงเรียบร้อยกูว่ากูโดนเชิงเรียบร้อยเฮ้ย เจ็บกด skill หนึ่งไม่ติดวะเชี่ยเห็นปะทุกคน
Ally has been defeated.
เซ็งวะ
誰が理解できよう。
โอ้ถ้าชื่อทาจิแม่งโคตรเก่งเรียบร้อยทาจิเจอเอเลนดอร์เรียบร้อยคือเอเลนดอร์มันเป็นตัวที่แบบว่าตบ fighter ค่อนข้างที่จะง่ายเพราะมันจุกแบบจุกได้ทุก skill อะสาม skill มันโอ้โหมันไม่วิ่งเข้ามาทางนี้วะ เฉยถ้าวิ่งเข้ามาหาเจ็บอุ้ย กูรู้แล้ว มาดิโอ้โหถ้าไม่มีซีเนียลมันตายจริง อ้าวอ้าวทุกคนเดี๋ยวรอดูเลยเจ็บว่ามันวิ่งตามมาเดี๋ยวรอดูนะเจ็บว่าตายเลยสองทีปักปักโอ้โห คีนะเมื่อกี้คือเจมฟาด skill แรกคี2,400ไม่2,000ไม่2,400ก็ ไม่2,400ก็1,900เพราะมันสองทีตายอ่ะเห็นปะอันนี้คือแบบเนี่ยแหละข้อดีของใส่คี16มา
天下の石剣破れるもんか。
เจมว่าน่าจะคี2,400นะแล้วก็ skill แทง2,900โอ้เมื่อกี้ถ้ามีติดโอมิอาร์มติดโอมิอาร์มด้วยหรือเปล่านี่เจมไม่แน่ใจถ้าติดโอมิอาร์มคือจบเลย เฮ้ยแล้วกูมาแล้วกูโดด แล้วกูแทงโอ้โหไม่ทัน
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเอามึงโดดเข้ามาอย่างงี้ไงเนี่ยไอ้โทน โอ้หายมาดิ ย่า คือมันแรงนะตัวเนี้ยมันแรงมากแต่มันต้องแบบมีของต้องเกิดอะไรพวกเนี้ย
Destroyed a tower.
แทง โอ้โห โดนอาโก หนีตาย
Team has destroyed a tower.
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่อยากเล่นอีกอุ้ย
Been defeated. An ally has been defeated.
กูติ และแพนด้ามาแล้วกูหลบ ทาจิเข้าไปติแล้วไงหมุนมากูตีป้อมนะเฮียคีไม่เข้า คีไม่เข้าเพื่อน เพื่อนคีไม่เข้าสวยละกูดูทรงสวยละ มันไม่ยอมกันบ้านปาดดีหนึ่งที จิบหายแล้วกูตาย โอ้โหขีดหมด เชี่ยต้องทำเว็บบนอ้าวสวยแล้วกูติดคือกูติดคือกูติดคือ
いるもの。
ตี อุ้ยเชี่ยโอ้โหเม็ดเดียวเคียวแตกกูไม่ใช่ละไปก่อนละ
Been defeated.
เฮ้ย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 ดูเด็กคนนี้ดิแล้วกูโดดหลบอันแน่
誰であれ触れられたくない
รวมตัว
เจมอยากซอยจุเอ้ย
過去がある。
เฮ้ย เฮ้ย
後戻りはできぬ。
มาเพื่อน ปาด ลูกกูแทง
An enemy has been defeated.
โดนปะไม่โดน กดตีทีนึงกูเนี่ยขี้
Legendary!
2053
相手が千軍万馬であろうと、
แพนด้าเนียนอู้แพนด้าจะเนียนเอาจบ
我が一投で事足りる。
เฮีย สวยละ เดี๋ยวเจมขายซื้อเกาะเกิดโอ้น่าจะจบแล้วผม ไอ้ไม่ใช่ซื้อเกาะเกิดซื้อดูดเลือด หาคีปก่อนโหจริงๆ เชี่ยไม่อยากเล่นว่ะเจมไม่อยากเล่นนะกลัวตายอ่ะกลัวตุยเย่ซาบาราเก้ไอโกะแต่น่าจบแล้วเพราะว่าเขาเหลือ2คน
ถอย
นะปล่อยเพื่อนเล่นไปก็ได้ ไม่มีเลือดอ่ะ โหน่าจะจบว่ะเพื่อนเอาจริงอ๋อแพนด้ามันกลับไม่ได้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็โอเคไม่ได้เล่น
An enemy has been defeated.
สรุป ฝ่ายสุดท้ายเจมน่าไปเล่นเจมรู้ว่าแพนด้ามัน warp กลับที่ไหนได้เพื่อนเราไล่ไม่ให้มัน warp กลับ โอเค ไอ้เฮียได้ตีเอลนดอร์ได้ตีเอลนดอร์ทีเดียวเอง ช็อตนั้นอะช็อตไอ้ดักหลังบูข้างบูอะไอ้พุ่มข้างป้อมอะ ก็เรียบร้อยแล้วผมจบลงไปแล้วกับทางด้านของ Ryoma ฮีโร่ rank F เจอกับ ป่าฮีโร่ SS บวก ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วย โอ้โหจับจับเลยจับจับเลย ก็ถ้าใครอยากให้เจมเล่นตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ